สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่กระทรวงศึกษาธิการเตรียมการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และงานวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการประชุมคณะกรรมการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีโดยมีนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ และโฆษกกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารองค์กรหลัก หน่วยงานในกำกับกระทรวงศึกษาธิการ และข้าราชการเข้าร่วม การประชุมในครั้งนี้เป็นการเตรียมความพร้อมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชวินิจฉัย ชื่อพระราชพิธีว่าพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยที่ประชุมได้รับทราบเรื่องการขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ การให้หน่วยงานในสังกัดประดับสถานที่ ประดับธงชาติไทย ธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ รวมถึงการดำเนินการจัดทำซุ้มเฉลิมพระเกียรติบริเวณด้านหน้ากระทรวงศึกษาธิการ พร้อมทางมอบหมายให้สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ดำเนินการจัดทำโครงการและกิจกรรมร่วมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวม เจ็ดสิบสอง โครงการโดยเน้นโครงการที่จะนำความสุขมาให้นักเรียน ครู บุคลากร ผู้ปกครองและประชาชน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ในส่วนของการเตรียมการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี จะจัดในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรำลึกถึงผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่กระทรวงศึกษาธิการ โดยภายในงานจะมีการจัดพิธีทำบุญตักบาตร พิธีเจริญพระพุทธมนต์ พร้อมมีพิธีมอบเข็มเสมาคุณูปการ และประกาศเกียรติคุณบัตรแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่กระทรวงศึกษาธิการ และพิธีมอบเข็มเชิดชูเกียรติ และประกาศเกียรติบัตรให้กับข้าราชการพลเรือนดีเด่นและในโอกาสนี้กระทรวงศึกษาธิการได้จัดทำหนังสือที่ระลึกวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี ซึ่งจะมีการแจกให้แก่ผู้ร่วมงานและผู้ทำคุณประโยชน์ พร้อมเผยแพร่หนังสือในรูปแบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป